เราก็ได้ กุ้งจากการประมูลมานะครับผมจากคุณบอยนะครับ นี่คือการแกะกล่องนะครับเพิ่งส่งมาจากเคอรี่นะครับ
นี่เหรอ
ครับแกะสดๆเลยนะครับ เชฟนะครับผม เชฟ
วาย
เปิดโอโชโด ข้างในนะครับเป็นยังไงบ้างครับ ดูนะครับ
อ๋ออันนี้จะ
โอ้โห
โอ้ยแพ็คดีมากค่ะ
กล่องกันกระแทกนะครับนี่ โอเคนะครับอ๋อข้างในมี กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อมาชั้นหนึ่งครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูนะครับโกรสโกรสครับโกรสโกรสโกรสอ๋อครับ โกรสของเรานะครับ
อุ้ยน่ารัก
นะครับดูนะครับ
โอ้ยแข็งแรงอุ้ยแถมค่ะ
ตัวแรกนะครับ
อุ้ยขอบคุณมากๆ
นะฮะนี่นะครับเดินเดินอยู่นะครับนิ่งๆหน่อยสิครับ นี่เป็นของแถมนะครับ
อุ้ยแต่หัก
ยังไม่ตายนะครับ
ตัวนี้ตัวที่สองอันนี้ก็เดินอยู่
ยังไม่ตาย นี่ตัวที่สอง
จ้าแข็งแรงดี
นะครับโอเคนะครับ
อันนี้ตัวที่สาม
แข็งแรง ดูตัวที่สามนะครับ
อยู่ไหนอ่ะโอ้นี่ไงนี่ไง แข็งแรงดี
ไปตัวที่สี่นะครับ
โอเค
โอเคครับ
เดินดิ้ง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  นี่ตัวที่ห้า อุ้ยตัวนี้ยิ่งแข็งแรงกระโดดตุ้งตุ้งเลย แข็งแรงดีเรียบร้อยทุกตัวขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม ประมาณ2 วันนะครับที่ให้2 วันนะครับจาก ผู้ส่งนะครับมาถึงมือเรา
อุบลราชธานี
จากอุบลนะครับจากคุณบอยนะครับผม
จ้ะ คุณบอยน้องบอย
ครับลูกน้องโกดเราทั้ง5ตัว ทั้ง5ตัว ปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับไม่มีเสียชีวิตเลยนะครับผมโอเคนะครับ ปลอดภัยดีแข็งแรงทุกตัว โอเคนะครับถือว่า ครั้งนี้ประสบผลสำเร็จนะครับผม ครับ กุ้งพวกนี้ครับคือมาจากการประมูลนะครับ ในเงื่อนไขการประมูลที่4ตัวนะครับ เราก็ชนะการประมูลได้ที่ราคา 2,300 บาทนะครับ แต่ว่า คุณบอยก็มี เป็นน้ำใจนะครับแถมให้อีก1ตัวครับทั้งหมดเป็น5ตัวนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นก็ประมูลได้ 2,300 บาท กล่องโฟมบวกค่าส่งก็เป็น150 บาทนะครับเป็น 2,450 บาทครับทั้งหมดนะครับโอเคครับผม นี่คือบ่อของเรานะครับ พอเราได้ โกดมานะครับผมเราก็เอามาลงที่บ่อเป็นบ่อพักของเรานะครับตรงนี้ เป็นบ่อที่จะอนุบาลนะครับเราก็เอามา มันตัวเล็กนะครับคือเราจะแยกเลี้ยงครับก็โดยที่ใช้เป็นแก้วนะครับผมตรงนี้นะครับเราออกน้ำไว้น้ำที่เป็นสีนี่เพราะเราใช้ใบหูกวางครับผมเพื่อเป็นการเตรียมน้ำไว้รอนะครับผม รอกุ้งของเรานะครับ เราก็จะแช่กุ้งตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อปรับ อุณหภูมิให้กุ้งเขา
ไม่นอกน้ำ
ไม่น็อกน้ำนะครับผมตรงนี้ครับปรับอุณหภูมิ ให้กุ้งเขาชินกับอุณหภูมิของน้ำของเราครับเพราะว่า
น้ำเหล็ก พูดจริง
ใส่กล่องมาอุณหภูมิมันอาจจะแตกต่างครับผมตัวนี้เราก็มีออกซิเจนนะครับผม ออกซิเจนเพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำแต่ว่าของเรามีอีกอย่างหนึ่งครับคือเป็นการโอโซนนะครับผมโอโซนโดยเครื่องนี้ครับฟู้ดจังชั่นนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทสุเรียนนะครับ มาเพื่อเพิ่ม ออกซิเจนและกำจัดพวกเชื้อโรคต่างๆในน้ำได้ด้วยนะครับผมตรงนี้ครับ ตรงนี้เราจะทิ้งไว้ประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับเพื่อให้น้องกุ้งของเราน้องโกรดของเรานะครับ ให้โกรดของเราได้ปรับสภาพก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา ค่อยมาแกะถุงนะครับเห็นไหมครับเขาเดินอยู่แล้วสวยงามน่ารักน่ารัก ตื่นเต้นครับตื่นเต้น อ๋อจะแกะแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะ เหมือน อยู่ในถ้ำนะ <laughs> ทำไมมืดอย่างเงี้ยครับมีไฟหรือเปล่าเนี่ยเราจะมองเห็นว่าลูกกุ้งของเรา ลองเดินโกรธตัวน้อยๆของเรานะ
มันเป็นข้ามเลยเห็นไหม
ปลอดภัยไร้กังวล คราบจากใบหูกวาง ลองเดินลองเดินลองเดิ
ยังไงยังไงยังไง
น ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
นี่นี่
ไหนนะ
นี่ไง เห็นไหมเนี่ย
เห็นเจอแล้วเห็นแล้วนะ เล็กมากนะครับ
มันกินหินน่ะ
ดีมากกินเลย
อืม
ครับ ต่อไปนะจ๊ะ ตัวที่สองนะตัวที่สอง
ไก่ก็ไม่เข้า โอ้ย
การเลี้ยง ลงเดินใส่แก้วนะครับเครดิตคุณ ตั้มภูเก็ตนะครับผม
ไปไหนอ่ะโอ้นี่
เล็กมากครับมองไม่เห็นเลย
อันนี้ของแถมนะคะ แข็งแรงทุกตัว น้องบอกว่าเลี้ยงได้12 วันละ นี่พุระพุระพุระเก่งค่ะ แก้วนี้ไม่มีนะแก้วนี้
ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ
นี่ไงไม่ได้หนูจะส่องไฟพี่ก็ดู นี่ไง นั่นไง เห็นไหม
โอ้โหเล็กมากครับ นะครับ
ตัวที่หนึ่
ที่ถ่ายทำมืดเองครับ
ง อันนี้ตัวที่สอง
ครับผมเห็นแล้วครับนี่ครับเดินกระนกกระดิกครับตัวเล็กมาก
อันนี้ตัวที่สาม
อ๋อไปแล้ว เห็นแล้วครับเห็นแล้ว โดนไฟครับโดนไฟ โอเคเห็นแล้วครับ
อันนี้ตัวที่สี่ นี่ นี่
นะครับตัวที่สี่เห็นไหมครับ โอเคนะครับ
อันนี้ตัวที่ห้าโอ้ตัวนี้แข็งแรงมาก
ครับผม นี่คือ
ตัวโตด้วย
ผลิตภัณฑ์ของเราครับเดี๋ยวถ้ามันโตหรือว่ามี การ ความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับผม
ขอไปตั้งชื่อก่อนนะคะ
นี่คืออายุประมาณ15วันนะครับ โอเคครับนี่ครับ